สวัสดีครับ YouTube มาพบกับผมอีกครั้งนึงนะครับ กับผม tarulamok นะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กันในเกมสาวม้ากันอีกแล้วนะ เบื่อกันหรือยังนะครับ ถ้าใครยังไม่เบื่อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาถึงตาของน้อง Mejiro Ryan กันแล้วนะครับ ก็ก่อนที่จะปั้นเนี่ยเราก็มากดดูที่ Career Info ก่อนได้นะครับ ว่าโอเคเขามีอริมันคิเนนแปลว่าลองละ1นะครับ medium นะครับ long นะครับ long medium long นะครับ หนักไปที่ long แปลว่าตัวสืบเราเนี่ยควรจะพยายามให้สืบแล้วน้องได้ A เป็นขั้นต่ำในการเริ่มเล่นนะครับ ครั้งที่2นะครับก็ดูในส่วนของ ulti นะ วิธีดู ulti นะครับ เราสามารถเข้ามาที่โทระได้นะครับ มาที่โทระเกมนะครับ เราสามารถที่จะ search ตัว skill ได้เลยนะ Feel the Burn นะครับ Feel the Burn นะครับ เรากดแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่า เขาจะมีเขียนเงื่อนไขไว้อยู่นั่นเองนะ ก็คือจะต้องอยู่อันดับประมาณที่ 6 ที่ 8 นะ ก็คือ late อยู่ประมาณแบบอันดับกลางๆ ก็คือ late ลงมานะครับ ควรจะเล่น late แล้วก็จะมีการเริ่มใช้ประมาณ phase ที่ 2 ขึ้นไปนะครับ เพื่อเริ่มเร่งนะครับ ก็เลยคิดว่าโอเค ประมาณนี้นะ ก็รู้แล้วว่าถ้าเราเอาจริงเมื่อไหร่เนี่ย เราควรที่จะเล่นเป็น late นะครับ แล้วก็ไลอันนะ แล้วก็ตัวนั้นเหมือนเดิมนะครับ ส่วนวิธีการที่เขาชอบเล่นเนี่ย เขาชอบเล่น late เหมือนกันนะครับ ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ผมมองว่า ulti เนี่ย ถ้าเราอัพเป็น 3 ดาวได้ แล้วเราสามารถไปสืบให้ตัวอื่นเนี่ย เป็นตัวที่ใช้งานร่วมกับคนอื่นได้ง่าย ถ้าเป็นตัวที่เล่นสาย late หรือสาย enclosure นะก็คนนิยมไปสืบกับตัวโกชิปกันนะครับ ส่วนของฝั่งผมเนี่ย ผมก็จะมี Stamina นะครับ 3 ดาวไว้อยู่แล้ว แล้วก็อันหนึ่งก็น่าจะเป็นตัวของน้องนี่นะครับ น้อง Special Week นะครับ ประมาณนี้นะครับ น้อง Special Week เนี่ยก็จะมีนี่มี 3 ดาว มี 5 ดาว มี 3 ดาวนะครับ แต่ว่าลองเนี่ยมันไม่ได้นะ ผมคิดว่าผมต้องหาตัวอื่น น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ จะมีตัวที่ลองได้มีแค่ตัวเดียว คือผมบังเอิญมีไง ถ้าเพื่อนๆไม่มีเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ใช้โควต้า 3 วัน 3 ครั้งต่อวันนะครับ ในการเล่นตัวไลอันนะ แล้วก็การ์ดเหมือนเดิมนะครับ 2 หัวใจนะครับ แล้วก็ 4 speed เพราะว่าเขาเล่นสนามรองเยอะนะ กดไปเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เป้าหมายของเราก็คือจบ URA Final แล้วก็มี Speed 600 Stamina 600 แล้วก็ Power 600 เพื่อเป็นม้าสืบให้กับข้อของเรานะครับ ช่วงต้นเกมเนี่ยยังไงยังไงม้าสืบก็ทำให้ตัว ID ของเราพัฒนาได้เร็วมากๆนะครับ ผมแนะนำว่าพยายามปั้น หรือเล่นตัวที่มันปั้นแล้วมันได้ Speed 600 Stamina 600 Power 600 จนกว่าจะได้ตัวนั้น 3 ดาว แล้วเราค่อยเปลี่ยนไปเล่นตัวอื่นนะครับ จนเรามี 3 ดาวสัก 2 ตัวเพื่อเอาไว้ปั้นเวลาที่โควต้าหมด อันเนี้ยผมว่า ID เราจะเติบโตได้ไวมากๆนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ปีแรกเราจะเลือก ฝึกอันที่มีเพื่อนฝึกเป็นเพื่อนได้เยอะๆนะครับ เพื่อสร้างความสัมพันธ์นะครับ อันนี้มี speed 2นะ เราจะเลือก speed 2นะครับ อันนี้มีการ์ด2นะครับ เราเลือกการ์ด2เลย อันนี้มีวิท3นะครับ เราจะเลือกวิท3นี่มี speed 2นะครับ เราจะพัก เหมือนเดิมนะครับ ก็อย่าลืมเข้าเกมโทระเลือก Tools Training Event Helper นะ แล้วก็ใส่การ์ด แล้วก็ตัวละครที่เราเล่นนะครับ เวลาเกิดอีเวนต์ขึ้นมาเนี่ย เราจะได้เลือกคำตอบที่เป็นค่าพลังที่เราพอใจนะ อันเนี้ยข้างบนได้ Energy ด้วยได้ Stamina อันนี้ Energy ด้วย Speed ด้วย ผมจะเลือก Energy แล้วก็ Stamina นะครับ เผื่อไว้ เผื่อเขาไม่ได้ 600ไง อัพไว้ก่อน อะฮีโร่ อันนี้ผมไม่ชัวร์ อาจจะต้อง ช่วยกันดูหลายตาหน่อย ตัวนี้ ฮีโร่วูเราจะเลือก Energy 15 นะ แต่ Energy เราเต็มแล้ว งั้นเราจะเลือก Power นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ หาคนที่อยู่เยอะๆนะครับ เป็นการ์ดนะ กดเลย แล้วก็มาดู speed ก่อน ตอนนี้เหลือต่ำกว่า 5 turn ละนะครับ speed เรา 180 หรือยังนะครับ speed เรา 200 แล้ว ทีนี้เราก็ไม่ต้องสนใจละ เราสามารถ เอาช่องที่เพื่อนอยู่เยอะๆได้ต่อ เพราะว่า speed เราเกิน 200 นะครับ Extra Training เราจะเลือกอันล่างเสมอนะ เราจะไม่หักโหมนะครับ เพราะว่าความตั้งใจของเราคือเราต้องการความสัมพันธ์นะ เพื่อไปกดลุงนะครับ Pay it forward นะครับ เราจะเลือก Energy นะครับ นี่เลือกวิทย์3คนนะ ตัวค่าความสัมพันธ์เนี่ยเราจะไม่สนใจนักข่าวกับผอ.นะครับเราจะสนใจแค่เพื่อนที่อยู่ในการเราเป็นหลักก่อนนะครับอันนี้ไม่มีเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเกรดแล้วนะผมมองว่าเราเลือกวิทย์ไปได้นะครับ เพราะวิทย์มี1คน อันนี้จังหวะ ของการเดบิวต์เนี่ยผมแนะนำว่าเราไม่ต้องเล่น late นะเราเล่น front นะครับ เพราะว่าจะลดการติดขัดของ
Mejiro Ryan。
จะได้ไม่โดนใครบล็อกนั่นเองนะเห็นไหมถ้าเกิดว่าสัก180 200เล่น front debut นะจะชนะเสมอนะครับ แล้วก็มาดูต่อว่าช่องไหนมี2คนนะมีกัตกับวิทเราเลือกวิทนะครับ Muscle Jealousy นะครับ เราจะเลือก Wisdom นะ เราจะเลือก Stamina นะครับมี2คน
準備できてます。
เลือกกัตนะครับมี2คน
いけますよ。うん。
มี power นะ2คนนะครับกดเลย
始めましょう。
แล้วก็ค่อยพักเอา skill คิสนะมาละนะครับ
力が入らないなんて。
นอนไม่หลับ ลุงมาแล้วก็จริงแต่ว่าขอเอาให้ชัวร์อันนี้มี3คนนะผมจะเอา3คนก่อน เพราะบางทีเราเห็นลุงแล้วเราก็แบบลืมในสิ่งที่เราควรจะต้องโฟกัสนั่นคือการสร้างความสัมพันธ์นะครับ เพราะว่าเราต้องปั้น3 stat เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเน้นที่ความสัมพันธ์มากกว่า speed ไม่เหมือนบางตัวนะครับ
準備できてます。
แล้วก็พัก
嘘、もしかして。
โอเค หลายอันปั้นโอเคอยู่นะเนี่ย นิวิทนะครับมีเพื่อน2คน เทนโชเลือกอันบนนะครับ
さあ。
นี่ stamina นะมีเพื่อน2คนพอดี
いけますよ。
ส้มคู่ด้วย เยี่ยมมากเลย อันนี้มาดูกันว่ามีเพื่อนมีอะไรไหม เพราะว่าอันนี้เป็น สนามสโนว์นะครับ เหมาะที่จะแข่ง
うん、後輩。
มี1 1 1 1 1หมดเลยนะครับ
日々の努力。
ผมคิดว่าผมจะแข่ง
ここは負けられない一番人気。
อาจจะไม่ชนะแต่ไม่เป็นไร
惜しい、あと少しでした。
ถ้าชนะจะดีกว่า ได้วิทย์ อันนี้ปีใหม่นะครับเราเอา energy นะ อันที่2
大腿四頭筋が。
แล้วก็ ความจริงเมื่อกี้ผมควรจะอัพอันนี้ด้วยไม่ได้อัพ ไม่เป็นไรผมอัพนี้ก่อน ความจริงต้องอัพ swinging นะแต่ว่าอันนี้มาก่อนก็อัพไปก่อน เป็นไม้ด้วย ไม้ผมน้อยอยู่
注目の1番人気8番
ไม้ผมแค่ 4เพราะฉะนั้น speed ผมจะโดนลด
Mejiro Ryan。実力は完全に上位ですね。
ไปเยอะผมมีโอกาสแพ้นะแบบเนี้ย
貫禄すら感じてしまいます。
もうちょっとですね。頑張らないと。
คือถ้าเราเพิ่งเล่นหรือว่าเราไม่ได้อวยน้องมากอะ่ะเราไม่ต้องสนใจพวกแมทที่ เขาไม่ได้ให้เราโฟกัสอะได้นะครับปล่อยไปไม่ได้ที่หนึ่งก็ไม่เป็นไรมันไม่ใช่สนาม G1 ด้วยแล้วก็ไม่ใช่สนามที่เราต้องถนัดด้วยนะครับ
走る。
ไม่ได้ที่หนึ่งก็ปล่อยไปครับ
さあ、気合い入れていくよ。
อันนี้ผมต้องรีบอัพ speed แล้วเพราะว่าจริงๆอะ speed มันต้อง300กว่าละ ผมก็เลย ถ้ามีลงผมอาจจะไม่ได้กด
嘘。
ความสัมพันธ์นะ
張り切っていこう。
ต้อง300กว่านิดนึงแล้วก็พัก แล้วซัสกิโชว์อันนี้มันอาจจะต้องแบบ stamina จะต้องเยอะหน่อย
力が入らないなんて。
ตอนนี้มีแค่ 300
走る。
นี้ดู กดวิทไปเพราะมีความสัมพันธ์นะครับ มีกัตกับ Stamina ผมกด Stamina นะเพื่อความสัมพันธ์
いきますよ。
speed ก็จะส้ม แล้วนี้มาลุ้นกันว่า Stamina จะได้เท่าไหร่นะครับ ได้ทองด้วยแจ่ม
力がどんどん湧いてきます。
5 9 10 11 12ได้12โอเคอยู่นะ แล้วก็มี corner ไหมไม่มี corner มี swinging แล้ว เดี๋ยวต้องเก็บอันนี้เป็นอันต่อไปนะครับ อาจจะไม่ไหว แต่ไม่เป็นไร
ここは負けられない一番人気16番 Mejiro Ryan。実力は完全に上。
ナイス
โอเค
やりました。
ที่ผมเปลี่ยนเป็น late เพราะว่าผมอยากให้ใช้ถ้าไม่ตาย ถ้าไม่ตายมันจะออกตอนเฉพาะอยู่ late หรือ enclosure แล้วก็อยากให้ skill ของฮิสนาแบล็กติดด้วยนะครับ ก็เลยขอปรับเป็น late นิดนึง
さあ、
คือเมื่อกี้ถ้ามี swinging อ่ะผมอาจจะไม่ปรับเป็น late นะ ผมอาจจะปรับเป็น front เหมือนเดิม
筋肉がなまっちゃいますから。
แต่พอมี swinging พอผมไม่มีอ่ะผมก็เลยแบบ มันค่อนข้างที่จะแบบเสี่ยงหน่อย ผมก็เลย ขอปรับเป็น late ดู แล้วมันดันชนะไง
一緒に頑張りましょうね。
แล้วก็พัก1วันก่อนแข่ง ไม่ได้พักปะไม่ได้พัก แล้วก็มี corner ขาดอีกประมาณ120วันนี้ไม่แน่ใจว่าชนะไหมแต่เขาเอาแค่ top 5ชนะได้ก็ดี
惜しい、
ไม่เป็นไร ไม่ชนะ
あと少しでした。
stat เรามันแบบ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ มันเป็นลงวิทย์ลงการ์ดเยอะอะช่วงต้น 2 turn งั้นต้องพักก่อน แล้วก็วิทย์
頑張ります。
ที่ผมไม่กดดูเลยเพราะว่า มันไปฝึกที่ทะเลทรายอ่ะมันคุ้มกว่าเพราะว่าอุปกรณ์มันจะเป็นเลเวล5นะครับ ทั้งที่เราเสีย energy ในความเหนื่อยเท่ากัน เพราะนั้นผลตอบแทนมันสูงกว่า อันนี้ผมจะกดวิทย์นะ โอ้โห double แล้วก็บวก1บอลอันนี้ต้องยอมกด speed แล้วล่ะ
やるわよ。合体魔法。嘘。
แล้วก็อันเนี้ยผมจะต้องยอมพักนะครับ เพื่อลุ้น กด speed อีกรอบหนึ่งเยีย2นะครับ เรา power ครับ
諦めない。
ตรงนี้ผมยอมกด speed นะ
張り切っていこう。
力が。
80% วิทย์ก่อนแล้วกัน
頑張ります。
80% ผมไม่ค่อย
嘘。
แน่ใจเท่าไหร่
頑張ります。
cooldown ไหม ไม่ได้ cooldown
力が。
แล้วก็มาเลือก double โอเค
さあ、気合い入れていくよ。
ปึ๊บ แล้วก็ไปแข่ง แล้วก็ค่อยมาพัก
今日の私な。
รอบนี้ไม่ได้เมโทร ขาดนิดนึง คิคาคุโชด้วย ผมจะต้องยอมอัพ
大体しと。
มี skill เข้าเส้นชัยไหม มี Long Corner มีไทอัม ผมคิดว่าผมอัพไทอัมก่อน จะได้ชัวร์
今日の私。
ก็คือเป็น2 skill ต่อกัน ก็คือใช้ skill ตัวเองก่อน แล้วก็ต่อด้วย skill ของโอกุริแคป
注目の1番人
คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหา
惜しい。
โอ้โห มี
あと少しでした。
แพรไลชาวเวอร์ ว่าเราไม่มี swinging stamina เราจะไม่พอ เพราะเรามี stamina แค่400คิคุคาโชมันใช้ประมาณ
力が入らない。
500-600 ขาดไป100
嘘。ああ。
คือเงื่อนไขมันยากนิดนึงอ่ะ คือมันต้องมี stamina เยอะแล้วก็มีสืบรองด้วย เพื่อที่รองจะได้เป็น A ไม่งั้น มันมีปัญหาตอนรอบชิงที่เราต้องแข่งรองอาจจะไม่ผ่าน เนี่ยต้องอัพ stamina นิดนึง
一緒に頑張りましょうね。今日の私なら。
แล้วก็ เมื่อกี้ไม่ได้อัพ swinging ละ เดี๋ยวต้องมาเก็บใหม่
大体しと。
อันนี้ไม่คะแนนอันนี้ซ้อม สอบนะว่าจะผ่านไหมนะครับ เมื่อกี้ได้ที่2มาดูรอบนี้กัน
注目の2番。
แต่ stamina มันไม่น่าพออ่ะ
ナイスマッス
เราได้อยู่
ル。やりました。
6เล้งโอเค6ช่วงตัว เมื่อกี้จังหวะอาจจะไม่ดี อาจจะเป็นไปได้ที่จังหวะไม่ดีก็เลยไม่ได้ แพ้น้องข้าวไปนิดนึง อาจจะโดนน้องข้าวสาบ <laughs> ทำให้แบบ ขาหัก หมดลมก่อน อันนี้ชายวิเศษเราจะเลือกenergy นะครับ ข้างบนสุด
筋肉を。
แล้วก็ไม่มี เลือกวิทไปก่อนนะครับ
頑張ります。
เพราะมันเกรดแล้วอะ Ruffle Time นะครับ ได้สเต็ก ไม่ได้น้ำพุร้อนนะ ใครอยากดูน้ำพุร้อนไปดูคลิปซูเปอร์คลีกได้นะครับ สกูปเลื่อนบนนะ เอา Stamina แล้วก็ ขอกด Stamina อีกทีหนึ่งแล้วกันเผื่อ
一緒に頑張りましょう。
มันไม่ได้600แล้วก็สืบรอบนี้น่าจะได้แหละ แล้วเราก็ ไป speed ยาวๆได้
日々の努力。
ก็ดึงไปก่อน
頑張ります。走るために。やるわよ。合体魔法。さあ、
speed ไม่มาก็ดึงวิดไปก่อน
頑張ります。
เดี๋ยวเขาจะสืบ
うん。
ยังเหรอ speed ต่อ
さあ、気合い入れていくよ。
รอบนี้ดวงอาจจะไม่ค่อยดีมาก แต่เรื่องสืบนี่คือโหดนะท้อง2รอบ
力がどんどん湧いてきます。
5 9 10 11โหสืบ11 2รอบเลยโหดอยู่
嘘。
แล้วก็ speed โอ้โห 70% คนเดียวไม่คุ้มหรอกพักดีกว่า
力が入らないな。大腿四頭筋。
แล้วก็เนี้ยผมจะเอา swinging ตอนนี้ขาดแค่ homestead ไม่มีอาจจะไปอัพ long corner แทน
実力は引けを取りません。
これじゃ満足できない。鍛え直します。
โอ้โห5 งงเลย
注目の2 番
ขออีกทีหนึ่งได้ไหมเผื่อเมื่อกี้พลาด
8 番目白。
ナイス
เมื่อกี้มันเกิดอาจจะโดนบล็อกหรืออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราเล่น raid หรือ enclosure มันมีโอกาสที่เราโดนบล็อกสูง กว่า pacer กับ front เวลาปั้นตัวพวกนี้อาจจะต้องเตรียมนาฬิกาไว้หน่อย
走るために。
การ ing นะครับ
頑張ります。
รอ speed ผมรอ speed อยู่ speed มันไม่ค่อยมา บางทีมันไม่มา มันก็ไม่มาจริงๆนะ ดูดิ
頑張ります。
2 turn
やるわよ。合体魔法。
turn แข่ง
今日の私なら。
turn ที่มันไม่มา มันก็ไม่มาจริง แล้วก็ corner เนาะ
注目の1番。
ナイスマッスル、やりました。
คือเกมเนี้ยพวก skill มันสามารถ combo กันได้ มันไม่ได้แปลว่าติด skill นี้อยู่จะต่ออีก skill หนึ่งไม่ได้นะ มันได้หมด ถ้าเงื่อนไขมันตรง แล้วก็สนาม คือเงื่อนไขมันมีผลกับสนามด้วย เพราะว่าบางเงื่อนไขอ่ะ บางสนามมันจะไม่สามารถทำให้เกิดขึ้นได้ ประมาณนั้น โอ้ ไม่มีอีกแล้ว ทำไม
準備できてます。ああ。
เออ
気合い入れていくよ。
คือบาง run นี่คือแบบ speed ไม่มาจริงๆ
価値ある時間をあげるわ。
สุดท้ายพัก
泳ぎたいです。
ไม่มาคือไม่มาจริงๆ บางอันก็คือแบบสั่งได้เลยแบบ turn นี้ขออันนี้ turn นี้ขออันนี้ บาง turn นี้คือแบบไม่สั่งก็ไม่มา ไม่มาก็คือไม่มาจริงๆ ผมนี่แบบ
力が入らないなんて。
ปวดหัวเลย โอเค
さあ、
ไม่มาเห็นไหม ไปเดทแล้วกัน
日々の努力が未来の自分。
ไม่มีแข่ง ไปเดท
レッツマッス
เอา
ル、行きましょう。
กำลังใจให้เต็ม ไม่มาอีก เลือกวิทย์ก็ได้
頑張ります。
เนี่ยไม่มาคือไม่มา มันไม่ควรไม่มา speed 4คนน่ะ ขอแค่คนเดียวไปเหยียบ speed ไม่มา เรียวเกน เรียก power นะครับ
筋肉。
เนี่ย ขอแค่คนเดียวไปเหยียบ
張り切っていこう。日々の努力。
แล้วแต่ละคนก็คือแบบเป็นคนที่เหยียบเก่งเลยนะ ก็ไม่ไป เนี่ย ไม่ไปอีกแหละ
頑張ります。
คือตอนนี้ผมมองว่าแบบเสีย turn เยอะ เสีย turn ไปกดวิทย์โดยที่ energy เหลือเยอะไปหน่อย ต้องเล่นซ้ำ บางทีถ้าแบบบาง run เราดวงไม่ดีจริงๆอ่ะ ก็ต้องทำใจนะ เราเล่นอีกรอบนึงเอา ถ้าเป็นตัวแข่งเราอะนะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรละครับ ไม่มีอะไรให้อัพละ เพราะละอันนั้นก็ไม่มี เรียกว่าอะไรนะ
実力は引けを。
ของคิงก็ไม่มา skill ที่ผมชอบ Home Set
ナイスマッスル、やりました。
นะ 3เล้งเห็นปะคือถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดส่วนใหญ่มันจะชนะอยู่แล้ว ถ้าเราเลือก skill combo ถูกอะไรเงี้ย แต่ว่าบางทีคือมันโดนบล็อกจริงๆ โดนบล็อกคือโดนบล็อกครับ ไม่ว่าคุณจะฉลาด คุณจะแข็งแกร่ง คุณจะไงก็ตาม ถ้าเขาบล็อกหน้าหลังซ้ายขวา คุณก็คือจบ
筋肉を
เนาะ อันนี้ผมรอ speed อย่างเดียว
今日の私なら。
どんな相手に。
Speed ไม่มาจริงๆ กดได้อีก2ที
注目の一番人気。
ต้องกดแล้วแหละ
ナイスマッスル、やりました。
ต้องกด speed 2ที โดยที่ไม่สนใจว่ามันจะ ช็อตหรือเปล่า
日々の努力が未来。さあ、気合い入れていくよ。
1番。
ナイスマッスル、やりました。
ห้าเล็งห้าช่วงตัว แล้วก็ speed ก่อนนะสุดท้าย ยอมเสี่ยงอันนี้ แต่ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะ ขอดูเปอร์เซ็นต์ก่อน20ไป โอเค รอด
入れていくよ。
ไม่ถึงพัน เพราะว่ามันไปลงวิทเยอะอะ ดวงไม่ดีอะเนี่ย อุปกรณ์เพิ่งเลเวล5คิดดูแล้วกัน แมตช์สุดท้าย UR Final อุปกรณ์เพิ่งเลเวล5บ้าบอที่สุด
注目の一番人気。
ผมทำเต็มที่แล้วครับทุกคน มันไม่ได้ครับ
ナイスマッスル。
ก็อย่างนั้นก็จบ Final ได้นะ ตามสัญญานะครับทุกคน ก็ใครชอบหรือ มีคอมเมนต์อะไรหรือมีคำถามอะไรนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์ถามด้านล่างได้เลยนะ แล้วก็ ถ้าให้กำลังใจกันก็มีทั้งการปัน sub membership นะครับ การให้ ของขวัญก็ได้นะ หรือว่าจะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันก็ได้นะครับ แล้วก็เวลาผมไลฟ์เนี่ย ถ้าเกิดกดกระดิ่งไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่าจะได้เห็นว่าผมไลฟ์แล้วจะได้เข้ามาคุยกันนะครับ เผื่อมีคำถามที่อยากถามณตอนนั้นนะ หรือว่าอยากจะถามทิ้งไว้ในแชร์ในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรที่จะต้องมาถามในไลฟ์อย่างเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนจากกันเราก็มากดเป็นพิธีเหมือนเดิมนะ เราเลือก rate เนาะ มันไม่มีอ่ะ ก็เดี๋ยวหาลองเอาละกัน มีอันนี้เอาสเวล แต่มันก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ แล้วก็เลือกอันนี้ Prudent เอาสเวล เอาสเวลไม่พอ Prudent ไม่เอาแล้วกันเอาสเวล เหลือ70 71โหขาด1บ้าบอที่สุด ขาวดีแล้วกัน ไม่เอา เป็นกัด ไม่พอละมั้ง โลนวูฟไป มาลุ้นกันนะครับ เป็นธรรมเนียมของเรานะครับ ก่อนจากกัน โอ้โห1ดาว นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการปั้นสาวม้านะครับ ก็วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ